ลูกค้าจะมีในส่วนของตัว invoice อยู่ในมือนะคะใบกำกับภาษีที่เขาได้จากเรานะคะ เขาก็จะไปชำระเงินตามช่องทางที่เรา provide ไว้อย่างเช่น จ่ายผ่าน คิว อาร์ code เป็นเงินโอนนะคะ พวกนี้หรือบัตรเครดิตนะคะ ช่องทางเหล่านี้ค่ะ เมื่อลูกค้าชำระเงินแล้ว ยอดเงินต่างๆ ที่ลูกค้าชำระค่ะ ก็จะวิ่งเข้าสู่ธนาคารนะคะ Bank Process ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะดำเนินกิจกรรมรับเงินแทนเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้ออกมาเป็น text file ค่ะ เป็น text text file หนึ่งนะคะ ที่เป็น format ของเขานะคะ ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมี format ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็เลยต้องนำ text file ของเขาเนี่ยมาแปลงเป็นใส่ template ที่ เอส เอ พี มี provide ให้ค่ะ ซึ่งตัวนี้ Bank อี ดี ไอ ค่ะ Receipt อะค่ะ จะรองรับทุกธนาคารนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวขา Payment นะคะ เราจะต้องดีลแต่ละธนาคาร เพราะว่าการ generate ออกไปเป็น text file เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนขา Receipt เนี่ยเรารองรับทุกธนาคารอยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่ลูกค้าได้ text file มา ลูกค้าก็จะต้องมาแปลงนะคะ text file ของธนาคารค่ะ ให้เข้ากับ template ของ เอส เอ พี ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้งานผ่าน Bank อี ดี ไอ Add-on ค่ะ หลังจากที่โหลดเข้ามาใน Bank อี ดี ไอ Add-on ตัวนี้นะคะ ระบบ Bank อี ดี ไอ Add-on ตัวนี้เองนะคะ ก็จะทำการตัดชำระเงินนะคะ ให้ลูกค้าอัตโนมัติที่หน้าจอ Incoming Payment ของ เอส เอ พี ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะทำการ reconcile กันเลยนะคะว่า เอ อาร์ Invoice ใบไหนที่มาชำระเงิน อัตโนมัติลูกค้าไม่ต้องมา manual key ทีละรายการนะคะ เพราะปัจจุบันถ้าเราไม่มี process ตัว Add-on ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะต้องนำ Invoice ที่ Customer ค่ะชำระเงินนะคะ มา key in ผ่านในส่วนของตัว incoming payment นะคะ ทีละใบ ทีละรายการ ทีละลูกค้านะคะ แต่ถ้ากรณีที่เราใช้ผ่านตัว Bank อี ดี ไอ ตัวนี้ เราจะ process ให้เลยค่ะ วันนี้เราอาจจะมีการรับเงินร้อยรายการนะคะร้อยลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ กดบันทึกทีเดียวเนี่ย ก็จะ generate เป็นในส่วนของตัว incoming payment ให้เลยนะคะ